สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พามาเลาะอัน ต้นบักค้อเนาะค่ะเนาะเหลียวเห็นบ่ค่ะที่พามาเก็บบักค้อนี่แหละค่ะนี่หน่วยบักค้อเนาะค่ะ โอ้อยากน้ำลายแตกค่ะ
บ่ส้มวะ
ส้มบ่
หึ
อือหือเหรอ เดี๋ยวขอชิมก่อนเด้อค่ะ ไหนดูซิชิม หน่วยบักค้อเด้อค่ะนี่หน่วยมันจะบ่งามแต่ก็หน่วยใหญ่เติบอยู่ อือหือ <laughs>
พุ่นคนขึ้นก็ขึ้นแล้วพุ่น
หวาย หวาย นี่
เก็บเด้ออยู่คนอยู่ข้างล่างอ่ะ
มีมดบ่น่ะ
ตัวเหลือเดี๋ยว
คือมีหางมดแดง
เอ้า มีต้นไม้มันก็
บ่แม่นมันมันก็ยังห่างๆอยู่
บ่ห่างดอกเด้อ
เนี่ยเดี๋ยวเก็บเอากิ่งนี่เนาะนี่
ต้นบ่สูงดอก
เออบ่สูงเก็บได้อยู่ค่ะเนี่ย เออ ก็ได้พอได้กินอยู่เด้เลย
ต่ำๆหนึ่งนี่ต้นต่ำๆ
อืม
บ่หา
โอ้พุ่นดก
บ่หาจุดสูงเขาดอก
อือหือ ดูพวงนี้เหมือนลำไยเลย เนี่ย
ตัวมดแดงสิ
เนี่ย พวงเนี้ยเหมือนลำไยเลย เนี่ย
มาโซเบิ่ง
นี่ เหมือนลำไยเลย แต่ไม่ใช่ลำไยนะจ๊ะ
แกะเบิ่ง แกะเบิ่งเนื้อมันนี่บ่
เนื้อมันก็จะ สีอย่างนี้เลยเนี่ย อือหือ
เอาไหมว่าท่านเห็นอยู่โอ้ยเฝ้าแต่กิน
แกะดูนะคะ
อืม
นี่ อือหือ
ผมมันจะงาม
ว้าว ปุ่มบักใหญ่
เอา ครับดีแล้วเจ้า
นี่มีกรรไกรกับบ่มีนะ
เจ้าของหลายๆเจ้าของเขาเฝ้าอยู่หังบักใหญ่เลย เอาละวะหามันเจ้าของเขาหลายๆกับเจ้าของเขาหวงก็ลงมา
กันมีกรรไกร ตัดบ้านเจ้าของแล้วลงก่อน
<laughs>
บ่เหลือแล้วเนี่ย
เจ้าก็หักลงรถหักบ่ได้บ่ บ้านเจ้าของ
เดี๋ยวจะต้องขึ้นไปกิ้งนี่
ไหนไหนกิ่งไหนไหนกิ่งข้างหน้าเจ้าแหล้วบ้านเจ้าของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งลาดเล่าก่อน
แต่ว่ามันก็คันว่าเจ้าของลงก็แทบสิเบิดแล้วเด้ล่ะ
ขึ้นไปกิ้งนี่แหละ เอาเบิร์ดป่ะเนี่ย
เจ้าของเฝ้า
ฮะ
หือ
เอาเบิร์ดป่ะ
นี่ใครวะ โอ้ใครหลายอยู่ใครหน่อย
พักก่อนพักก่อน
กัน
ไม่เป็นยังจะเอาตาม
พอรอพี่เปียก
เดี๋ยวอันลุกๆอยากได้อันลุกๆไหมคุณนะ บ่ยอมดอก
แต่ขนาดเขาไม่ได้ขึ้นยังกัดข่อยเต็มอยู่นี่
ถึกมาหลายแล้วเนาะ กัดตรงไหนกัดยักกัดตรงกลางแล้วกัน
อันนี้พรรณภากองเก็บเอาเลย ต้นต่ำๆ
ก็เก็บ นี่ มันก็
เบิ่งให้เบิ่งแหวนกัน
เอ้ยชุบ
เออ
พักขีดแน่เลย
เด็ด
ได้พ่อหน่อยประเดี๋ยวนี้
แผนกเก็บ เด็ดให้สวยเลย
ยกเบิ่ง
เป็นพุ่มเป็นพวง ชุบ
เดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยว ยกเบิ่งได้หลายบ่
นี่ กับนี่
โดนเบิด
<laughs>
ค่ะนี่เนาะมาเก็บบักค้อเนาะค่ะบักค้อเด้อค่ะบ่แม่นลำไยบักค้อค่ะ <laughs> มาเก็บบักค้ออยู่ในป่าเนาะค่ะนี่แหละก็ได้ หลายเติบเนาะค่ะ
ว่ายังไก่นี่กับแม่
เดี๋ยวเอาไปฝากคนกรุงเทพเนาะค่ะเนาะ
เนี่ยนี่กับ
ได้บักค้อแล้วเดี๋ยวกลับบ้านแล้วค่ะได้บักค้อแล้วเดี๋ยวไปกินอยู่บ้านเนาะค่ะเฮ็ดพริกเกลือกินอยู่บ้าน
หายังไก่ยังไงมันกินอะไรมัน
เก็บมาแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ก็ มาแจกเพิ่นกินค่ะ
เด้อพี่น้องเอ้ยยังแซ่บเลย
คนเดียวระวังติดคอนะ
อือหือ
กินไปกินมากกับเผ็ดละเด้อบัดนี้เด้อ
ยังไงเราอยากกินสมของเขาเตะ
แต่ว่าแซ่บแท้
มันกินเบิ้งเนี่ยมันหวานหรือมันจังไงลำไยหวานลำไยเนี่ย
เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
หวาน
ของแซ่บอีหลีเด้อ
เออแซ่บเออเอากินแซ่บก็กินหวาย
ปลาร้านัวๆ
เอ้ยพ่อใหญ่จิมากินได้บัดเนี่ย ยังไม่ทันได้กินเลยพ่อใหญ่ซีดน้ำลายแล้ว
น้ำลายไหลโอ้ยบ่ทันเกลียด เป็นเก้าคน
แม่นท่านผู้ชมน้ำลายเตะ
อือหือ อาจิ้ม
กินแล้วเนี่ยก็บ่กินไม่ค่อย
โอ้โหดูน้ำจิ้มด้วยค่ะเด้อเนี่ยน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มแบบนี้เลยเนาะค่ะเอ้ยเนี่ย
น้ำจิ้มแบบ
เผ็ด มาค่ะ ที่นี่ก็จะมากินเนาะค่ะบักคอเฮ็ดพริกเกลือมาแล้ว เป็นน้ำน้ำค่ะ
ก็ก็ไม่อยากถ่ายนั่นเลยอยากกันได้ไป
น้าตายอะกินหน่อยเร็ว กินดูสิ
เจ็บเด้
ไหนน้าตายกินดูสิอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
ไหนกินใหม่อีกเอาอีกลูกใหม่
แม่
น้ำลายไหล
พูดพ่อได้แม่ คุณแม่ขา อร่อยครับ
มาเด้อจ้ามากินบักคอน้ำกันโอ้ยน้ำลายไหลนะคะ
อืม
น้ำลายไหลค่ะ กินก้อนบันนี้เนาะ
มันเพราะเราไม่อยากเขาก้มหลายแล้วทีเด
อือหืออร่อย
เจนางเอายาเม็ดดำสองเม็ด
ไม่ต้อง
ยาไม่ดำค่ะ
ไม่ต้องกลืนเลยนะคะ
ก็ขึ้นอร่อยหนูอะไรคะ
ไม่ต้องเคี้ยวกลืนเลย
แน่หนูมาทำไม
น้ำพี่เวียมาซื้อ
แน่
โอเคเดี๋ยวบุกบี้
เจ็ดไม่เดี๋ยวจะไปบอกเดี๋ยวคุยกันก่อนนะน้ำบิ
ค่ะ
เพราะว่าไม่ให้แต่ว่าก็ไม่ให้นะต้องคุยกันก่อน
ว่ากี่เม็ด
เอาส่งอันนี้เอาที่บัตรน่ะ
ไหน อันนี้สี่สิบห้า อืมอร่อยมากค่ะ อร่อยจริง ๆ นะคะ บ๊ายบายค่ะ